ช่วงหนึ่งของชีวิต เราอาจจะย่ำแย่ที่สุด หันไปทางไหนก็เคว้งคว้าง ลองหันมามองตัวเอง แล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่มีใครหรอกที่จะแพ้ได้ทุกวัน เมื่อคุณจริงจังกับชีวิต ชีวิตก็จะคัดคนที่ไม่จริงจัง ออกจากชีวิตคุณเอง อย่าตกใจ ถ้าเพื่อนน้อยลง อย่าสับสน หากแฟนแยกทางไป อย่าท้อถอย แม้ครอบครัวไม่เข้าใจ ธรรมชาติกำลังลดปริมาณ แต่เพิ่มคุณภาพให้ชีวิตคุณ เมื่อคุณแกร่งพอ ดูแลตัวเอง ยืนหยัดเองได้ คุณจะไม่ง้อ ไม่แคร์คนมากมายที่จะเข้ามาหาคุณ นั่นหมายถึงคุณเลือกได้ แต่ถ้าวันนี้ไม่เอาไหน จะยืนยังเซ ไปไหนไม่รอดต้องกลายเป็นตัวเลือก ชีวิตตกเป็นรอง จะพูดอะไร จะทำอะไร มันไม่ใช่ตัวเอง ต้องแคร์ตลอดเวลา โดนเขวี้ยงทิ้งวันไหน อดตายทันที คิดได้เปลี่ยนให้ไว สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง เลิกเสียเวลากับอะไรที่ไร้ค่า เปลี่ยนมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ลบคำว่าตัวเลือกออกไป ต่อไปคุณจะเป็นผู้เลือก และเลือกให้พอใจจนกว่าจะได้ที่คู่ควร จำไว้ว่า คนที่ชนะในเกมชีวิต คือผู้เลือกเท่านั้น และผู้เลือกคนนั้นต้องเป็นคุณ